เนื้อเหลือจากปาร์ตี้ปีใหม่มาทำแกงกินกัน คิดถึงเรือนก็ต้องกินแกงเผ็ดเนื้อละเนาะ เนื้อปรุงไว้แล้วตั้งเตาได้เลย อยู่ห้องเล็กๆ มุมถ่ายคอนเทนต์น้อย เลยใช้เป็นเตาแก๊สปิกนิก ยกไปถ่าย prop ที่ไหนก็สะดวก แค่ใส่แก๊สกระป๋องเตาก็สามารถทำงานได้เลย แต่อย่าลืมกดปุ่ม unlock ทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จ เอาล่ะคนพร้อมเตาพร้อมตั้งกระทะได้เลย คนใต้ถ้าไม่แกงส้มก็แกงกะทินะของคู่เรินใส่กะทิสักหน่อยกับเครื่องแกงเผ็ดผัดให้เข้ากันให้แตกมัน แล้วใส่เคยชุมพรเจ้าเดิมของเราลงไป เทคนิคที่ทำให้กะทิกล่องแตกมันง่าย ให้เธอหย่อนเกลือไปสักหนึ่งหยิบมือเล็กๆ ถึงเวลาพอพระเอกของเราแล้ว คนให้เนื้อเข้ากับเครื่องแกงกะทิเติมลงไปเรื่อยๆนะ อย่าเติมทีเดียว รอให้เนื้อสุกแล้วเติมเครื่องปรุงลงไป แม่ว่าไอ้ยาลังกะว่างนี่ลูกสาวเราทำกับข้าวเป็นแล้วชอบกินชอบทำคอนเทนต์อาหารก็ต้องทำอาหารให้เป็นสิจ๊ะรอบแรกยังไม่ถึงเครื่องแกงดิฉันก็เลยใส่เครื่องแกงเผ็ดไปทั้งถุงเลยนะจ๊ะพวกเธอขาไม่ต้องห่วงฉันมีสูตรให้เหมือนเดิมในคอมเมนต์นะเนื้อสุกรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่ผักลงไปกรุงเทพก็เรียกได้ว่าแต่บ้านเราเรียกหลกเขือทั้งเม็ดไม่ว่าหลกเขือพันปลือ พอมะเขือเริ่มเหี่ยวก็ใส่โหระพาใบมะกรูดลงไป ถ้าซักเดี๋ยวใจก็ได้กินข้าวหมดหม้อและลาวและสาววันนี้เฮ้อ